สวัสดีครับ คุณมาอยู่กับผม เอฟ เอ็ม จี Gamer ที วี นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Nike นะครับ รองเท้าสตั๊ด Nike นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะห่อกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาแกะกันเลย นี่ผมสั่งจาก Lazada นะครับ แพ็คของค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช่ไหมครับ ตากล้องครับ
คอยว่าตากล้องครับ
แพ็คค่อนข้างดีครับ ดึง ดึง ถุงค่อนข้างยับนะครับ นี่คือเรื่องที่จะติชม คำชม อ่ะ พอเราแกะมาปุ๊บ อ่ะ โอ้ยแกะตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ ถือดีๆครับ ก็อันนี้ผมสั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับ เพิ่งได้ของเมื่อวานนะครับ ก็เลยยังไม่แกะ เลยมารีวิวตอนเช้านะครับ นี่น่าจะเป็น Lazada น่าจะเอามาจากศูนย์ใหญ่นะ อันนี้ผมซื้อแล้ว เขาแถมถุงเท้ามาด้วยนะครับ โอ้จะไปโอเค ก็เดี๋ยวไปครับ ก็นี่จะเป็นรองเท้า Nike นะครับ จาก Lazada ดูครับ ที่ผลิต มันผลิต โฟกัสกล้องแป๊บนึงนะครับ มันผลิตผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ น่าจะนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า เป็นรุ่น Hypervenom เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Pro ไอ ซี นะครับ ก็เป็น Made in Indonesia นะครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันแล้วนะครับ โอ้ นี่กล่อง ติชมนะครับ ตินะครับ มีรอยครับ มีรอยนะครับ ก็ติชมตรงนี้นะครับ กล่องมีรอย โอเค มาตัดกันเลยครับโฟกัสกล้องนิดนึงนะครับ โอเค ตัดข้างเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ดูครับ เหนียวจริงๆนะครับ โฟกัสกล้องเลยครับ แป๊บนึง อ่า ดูใกล้ๆครับเหยียบมานี่ไม่ได้เหยียบมาข้างครับ ตรงนี้ครับใส่ตรงนี้ น้องผมอาจจะถือกล้องไม่ค่อยดี เพราะมือใหม่นะครับใช่ไหมครับ
ครับ
เราแกะตรงข้างดีกว่า ก่อน ยากครับแกะตรง ฉีกมาเลย นี่ครับ นี่ครับ ตรงข้างก็ได้แล้วนะครับเหลือตรงกลางครับ นิ้วบังครับ ตรงกลางก็ อืม อืม อ่าเราเปิดกล่องนะครับพร้อมกัน โอเค นิ้วนิ้วครับบัง ครับ เปิดมาจะได้นี่ครับ ผมสั่งถุงเท้าไปด้วยนะครับ ก็ใส่มาให้เลยพร้อมนะครับ นี่เรามาดูกันในนี้จะมีอะไร โอ้สวยมากครับ กระดาษมันค่อนข้างเก่านะ ผมขอติชมอีกเรื่องหนึงอ่านี่ครับ เป็น โฟกัสนิดนึง hypervenomx นะครับ เป็นรองเท้าฟุตซอลเนาะ โอเค ดูอีกคู่ นี่ครับ โอ้ดู อีกคู่จะเป็นนี่ครับเหมือนเดิมเหมือนกัน hypervenomx จะเป็นฟุตซอลนะครับ ไปเตะโอเค วันนี้มีอะไรแล้ว เอฟ เอ็ม จี ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวอยากตากล้องอยากสัมผัสไหมครับ โอ้นุ่มมากนะครับเนื้อผ้า นุ่มจริงๆลองแตะสิครับนุ่มไหมครับ นุ่มครับ ก็ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะครับ โอเครองเท้าก็เป็นใต้รองเท้าเป็นไนกี้ของแท้นะครับของแท้ขอย้ำครับของแท้ ครับวันนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ